สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะยายไหมว่าแซ่บเด้อจ้า
<laughs> ผมเชฟแพ็คว่าแซ่บแซ่บครับพี่น้อง
แม่ยายไหมว่าแซ่บเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ไปงานแต่งได้เนื้อมาค่ะ
เมนูเฮือนงานครับพี่น้องมื้อนี้ลาบหมูต้ม แล้วก็ต้มจืดพี่น้องนำภาคอีสานนะครับผมสิเป็นเมนูเซตประมาณนี้นะครับผมให้แขกมาในงานได้กินนะครับผมมีลาบมีต้มนะครับต้มจืดสำหรับคนที่กินบ่เผ็ดเลยสิเป็นต้มแซ่บนะครับโอ้ยเพื่อบ่เป็นการเสียเวลายายลุยเลย
ลุย
มา
มายายไหมว่าแซ่บ มาเด้อยายจะพากิน ลาบหมูในงาน
ลาบหมูพี่น้อง ลาบหมูเฮือนงานเขาเอิ้น แต่ว่าก็บ่แม่นเฮือนงานอีกดอกมื้อนี้นะผมซื้อมาเฮ็ดคลิปนี่ล่ะพี่น้อง
มา ลุยเลยยายไหมว่าแซ่บ
เสียงอาจสิบ่อันนั้นปานใดเด้อพี่น้องเพราะว่าหลังคามันสวดสาดจักหน่อย ลาบหมู ขออนุญาตเด้อ
ส่วนดับกบๆเลยเนาะ เชฟแพ็คเนาะ
ต้มแซ่บเด้อพี่น้อง มีลาบต้องมีต้ม ผู้เฒ่าเพิ่นว่า ซดน้ำไว้ถ้ารองคอพี่น้อง น้ำต้ม
ลาบหมู
ใส่หนังหลายๆ ต้มจืด ต้มจืดง่ายๆ น้ำมันนอกเฮาก็ใส่วุ้นเส้นพี่น้อง ใส่หมูสับใส่เต้าหู้หลอด
เอาขอบเชฟ
จักปั่นเนี่ย พี่น้อง มีบุญมีงานครับมีลาบมีต้มพี่น้องเอ้ย งานแต่งงานบวช
มา
ขอคำยังไง
ยายไหมว่าแซ่บจะพา สดลาบหมูแซ่บแซ่บ
300ถึงเลยพี่น้องลุย
จับ
มื้อนี้นะครับพี่น้อง ดีใจนำผมนะครับ ดีใจครับใช่ไหมว่าแซ่บนะ ในพันซับครับพี่น้อง <laughs> มื้อนี้ พอได้ มื้อนี้ครบพันซับพี่น้อง ก็เลยจัดเมนูโชคลาภในจังหน่อยลาบหมู นะครับได้พันซับพี่น้อง ซ่องน้อยๆเพิ่งเฮ็ด บ่กี่เดือนดอกอันที่ตั้งใจเฮ็ดอีหลีอีหลอนี่ก็บ่กี่เดือน
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เขามาเบิ่งเขามานั่นให้ค่ะ
เพิ่งได้ ครับ ขอบคุณหลายๆครับผมที่กด Subscribe ให้
ค่ะที่บ่ลืมพวกยายไหมว่าแซ่บกับลูกๆเด้อค่ะเด้อ ถ้าหากยายไหมก็กดให้เราอีกไงเด้อค่ะเด้อ ยายไหมว่าแซ่บ
ได้พันซับอะ ดีใจเลยพี่น้อง ช่องน้อยๆ พาพี่น้องกิน ต้ม ถามเราถึงเลขครับ
เบิ่งเลยนะบักพริกมันเป็นตาเผ็ดบ่ล่ะนี่
ถามเราถึงเลขพี่น้อง เอาลุย เกือบบ่ล้มปาก
มันคุยบ่ได้ค่ะต้องเอาช้อนตักเอา
สอนตัวด้วย
ยายหมายว่ามันจะแซ่บเนาะ
ต้นหอมออกดังหินๆพี่น้อง
บักพริกก็เผ็ดอีหลีเนาะ เผ็ดอีหลีตลอดเทป
ต้มเส้น มื้อนี้กินข้าวแซ่บพี่น้อง ดีใจ นะครับ ดีใจหลาย พี่น้อง เขามาเบิ่งเขามากด Subscribe ให้นะครับ ดีใจแฮง ช่องน้อยๆ
ไผกินบ่แซ่บก็มาเบิ่งยายไหมกินเด้อยายไหมสิพากินข้าวถ้าผู้ใด บ่อยากข้าวก็มาเบิ่งยายไหมกันนะถ้ามันกินข้าวแซ่บแม่นกดเบิ่งแล้วแน่เด้อค่ะเด้อมันสิกินข้าวแซ่บ มันยายไหมว่าแซ่บค่ะ จ้าบ่เชฟ
แซ่บ
แซ่บ
อ้าวพี่น้อง ฮอดวังอยู่วังยอดอะไรมื้อนี้ ก็ ฝากกันด้วยพี่น้องเด้อ กดไลค์กด Subscribe นะครับกดติดตาม กดสั่นกระดิ่งติ๊งๆนะครับเพื่อรับชม
จ้า
คลิปต่อไปพี่น้อง
จ้าถ้าหากยายหมายยายหมายก็ขอฝากให้เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเด้อยายหมายขอฝากแน่ สองคนแม่น้อยผู้น้อยๆนี่ล่ะแม่กับลูกนี่ จ้า
คลิป ชุด ลาบเฮือนงานมื้อนี้ ขอจบไปด้วยคำว่า
แซ่
แซ่
บ
บ